ขอเจริญพร ช่วงนี้หมอกลงทั่วไทย มองเห็นความเย็นที่กระทบกับความร้อนก็ทำให้เกิดภาวะของหมอกควัน ข่าวเหตุการณ์ฆ่ากันตาย ยิงกันฆ่าฟันสารพัดรูปแบบ พระพุทธเจ้าตรัสว่าตาเป็นของร้อน หูเป็นของร้อน จมูกเป็นของร้อน ลิ้นเป็นของร้อน กายเป็นของร้อน และใจเป็นของร้อน เมื่อตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบ ตากระทบรูป หูฟังเสียง จมูกดมกลิ่น ลิ้นลิ้มรส กายถูกต้องสัมผัส และใจคิดนึก เป็นของร้อนเมื่อมีตัณหาเข้าไปเกี่ยวข้อง กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา อยากผลักออกไปจากตัวบ้าง อยากดึงเข้ามาหาตัวบ้าง เมื่อมีความอยากเข้ามาเกี่ยว ตั้งค่าของชีวิตว่าเราต้องได้สิ่งนี้ ตั้งค่าของชีวิตว่าเราจะต้องไม่เอาสิ่งนี้ จึงกลายเป็นของร้อนเมื่อตาเห็นรูป และอยากได้ และอยากผลักออกไป จมูกดมกลิ่น ลิ้นลิ้มรส ล้วนเป็นของร้อน และเมื่อเกิดภาวะของการกระทบและไม่มีสติเข้าไปประกอบ ไม่มีสติรู้ตัว ไม่มีสัมปชัญญะ ไม่มีสติความระลึกได้ ไม่มีสัมปชัญญะความรู้ตัว ก็ไม่สามารถเกิดทักษะของการที่จะป้องกันไม่ให้ตากระทบรูป และเกิดการอาฆาตหมางใจ ถึงขนาดกับยิงกันตาย ฆ่าฟันกัน ล้างโลก ล้างเผ่าพันธุ์ ก็เนื่องด้วยความร้อนทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ท่านทั้งหลาย เมื่อวันนี้ชีวิตเรายังจะต้องใช้ตาหูจมูกลิ้นกายใจเกี่ยวข้องกับทุกสิ่ง พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนให้เราได้ใช้ตามองอย่างมีสติระลึกรู้อยู่ว่าสิ่งที่มองก็เป็นสักแต่ว่าสิ่งสิ่งหนึ่ง หูฟังเสียงก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่ง จมูกดมกลิ่นก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่ง และให้ตีค่าว่า เมื่อตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบกับอะไร วางใจเป็นกลางๆว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นเช่นนั้นเอง และปฏิบัติต่อสิ่งนั้นอย่างมีสติที่สุด เพื่อไม่ให้เกิดการผลักออกชนิดที่เบียดเบียนกัน ดึงเข้ามาอย่างชนิดที่แย่งชิงสิ่งของคนอื่น ดังนั้นท่านทั้งหลาย ความร้อนที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจทุกอย่างทุกสิ่ง ล้วนแต่สามารถดับได้ด้วยการมีสติกับทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าหากว่าเราตั้งใจในการที่จะประพฤติร่วมกัน หมั่นปฏิบัติเล็กน้อย มากตามสมควรแห่งกำลังเพื่อความเจริญของชีวิต จะได้ไม่ร้อนในทุกมิติ ขอเจริญพร